ตอน ท่านรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ท่านก็มารายงาน ทุกสามเดือนมารายงานทุก ปีในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของการปฏิรูปประเทศอยู่แล้วนะประเด็นของท่านเนี่ย ก็อาจจะแตกต่างจากกรณีของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะเพราะจริงๆแล้วรัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชนนะมันก็จะท่านจะมีพันธกรณีมีข้อผูกพันจากสิ่งที่ท่านหาเสียงไว้ซึ่งเป็นโอกาสเป็นนโยบายไว้เนี่ยซึ่งอย่างนี้ก็แตกต่างจากรัฐบาลก่อนๆนี้นะ เมื่อเมื่อมีการ ให้พันธสัญญานะกับประชาชนแล้วก็ต้องขับเคลื่อนถูกไหมครับพอมีการขับเคลื่อนก็มีความคาดหวังมันก็เลยมีประเด็นนะครับ ผมคิดว่าการทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ ไม่อยากให้มองตัวบุคคลไม่อยากให้มองตัวรัฐบาลแต่มองว่าณสถานการณ์เวลานี้นะมีประเด็นที่มากพอที่เป็นประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะในการที่จะเปิดอภิปรายนะ ประโยชน์ในที่นี้ผมก็มองว่าเป็นประโยชน์ของรัฐบาลนะครับที่อย่าปล่อยให้ ใครมากล่าวหาท่านอย่าปล่อยให้ใครมา ให้ร้ายท่านนะหรืออคติกับท่านเพราะฉะนั้นถือโอกาสได้ อธิบายด้วยตัวเองด้วยตัวรัฐบาลเอง